สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงเนาะครับเนาะพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำตัวครับนี่ครับท่านผู้ชมเนาะก็นั่งอยู่ในบ้านนี่แหละครับ มีแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ตอนรับปีใหม่ครับสามตัวจ้าๆจังๆว่าซั่นครับเป็นผีครับคนหูจักกันนี่แหละครับตายดนนะครับ เอฟ ซี เนาะเสียชีวิตดนแล้ว แล้วก็มาเข้าฝันดึงขาครับ มาดึงขาบอกเลขครับตกสลาตายได้ครับ เอฟ ซี เนาะผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นตกสลาตายครับ พาพ่อเสี่ยงนี่กลับบ้านเก่าครับปลุกให้ตื่นกลับไปบ้านเก่าท่านที่บ้านเกิดพ่อเสี่ยงครับ เอฟ ซี ไปบอกเลขสามตัวจ้าๆครับเลขสามตัวเด็ดๆงวดนี้หรือว่าบ้านเลขที่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ พ่อเสี่ยงอาจารย์เสี่ยงของเฮาพร้อมแล้วครับนั่งถ่ายอยู่นี่แล้วครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพ่อเสี่ยงครับสวัสดีคร
ครับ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 
สวัสดีค่ะพ่อเตียง
ับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำเก่าครับ งวดนี่เพิ่นฝันดีแห้งครับจ๊ะจ๊ะจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับก็นั่งอยู่นี่ละครับนี่หนาวใส่เสื้อแขนยาวครับนี่ เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงครับเพิ่นก็เลยต้องนั่งเหยียดขาโซ่ขาหน่อยครับคุณพ่อมาทา เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาใหม่ ครับคุณพ่อเพิ่นใส่ขาเทียมตัวเนาะครับเนาะบ่ค่อยแข็งแรงครับ เอฟ ซี แต่เพิ่นมีแนวทางครับแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี งวดวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ เอฟ ซี ฝันแนวใดก็ครับคุณพ่อเสี่ยงครับ
โอ้ยฝันมันก็ฝันหลายอยู่แต่ว่าตัวฝันที่เป็นเด็กเป็นหัวนี่ก็ว่าฝันแต่อยู่บ้านเก่าเมืองหลังพุ่น ฝันว่า
ไปบ้านเก่า
บ้านเก่าพุ่นนะอยู่อำเภอตาลสุม
ครับ
บ้านนี่ก็มีพ่อใหญ่หนึ่งอยู่ข้างเฮือนนั่นอยู่ศาลากลางบ้านของบ้านพ่อใหญ่อยู่ศาลากลางบ้านเนาะ
ครับ
บ้านนี่แต่อายุพ่อใหญ่สิบสี่ สิบห้าปี เราตกศาลาตายพ่อใหญ่ซื้อเราพ่อใหญ่กิ่ง
ตกสลาตาย
ตกศาลาตายพ่อใหญ่นั่นแล้วเป็นคนแต่งดวงแต่งหยังแต่งเบิดนะต่อซะตมซะตาแต่งซะคอซะเขียนแล้วเป็นคนเป็นพราหมณ์ในบ้านในเมือง
ห่วย โอ้เป็นพราหมณ์ครับ
เมื่อสมัยนี้เราตกศาลาตาย
ครับ
ช่วงเราตายอายุเราก็สิว่างประมาณหกสิบกว่านี่จักหกสิบเท่าใด
ครับ
พ่อใหญ่ก็จำบ่ได้มันเหิงเนี่ยแต่อายุพ่อใหญ่สิบสี่ สิบห้าปีพุ่น
ครับผม
บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อเราตายว่าจะมาฝันเห็นเมื่อคืน
โอ้
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่ฝันว่าเราฝันว่าเรา มาก็บ่บ่ทำว่าบ่ได้ว่ามาบอกเด็กหรอกมาเห็นเราไปเห็นเราดีฝันเดี๋ยวแล้วว่า ว่าพ่อใหญ่เจ้าคือยังตายแต่เหิงน่ะเจ้าไปใส่เอาข่อยไปหาหมอหาหมอเขาได้ปีหนึ่งข่อยก็ขึ้นมาคือเก่าแล้วว่ะ
โอ้ครับ
ได้ปีหนึ่งขึ้นมาคือเก่า วันนี้ขึ้นมาแล้ววันนี้พ่อใหญ่ขึ้นสิบ่ตายอีกเนาะบ่ตายเดี๋ยววันนี้ข่อยว่าซั่น
ครับ
พ่อใหญ่เจ้าไปจังซั่นเจ้าคือบ่บอกเด็กบอกหวยคนบอกทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับ
ตัวอยากได้อยู่ซั่นบ่อยากได้อยู่เดี๋ยว มันสิกล้าซื้อวะแล้วว่าซั่น
ครับ
กล้าอยู่ว่าซั่นทั้งพ่อให้ญ่ว่า
โอ ครับ
เออกล้าตัวไหนแล้วว่าซั่น เอารอดว่าซั่นเนี่ยศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เออ
ครับ
เลขสองตัวคันมึงมักกับสองห้าดูเด้อเด้อว่า
สองห้า
เออศูนย์เก้าสี่กับสองห้า
ครับ
เจ้าของบ่ได้บาดนี้ มานอนนี่มันก็ฝันอีกแล้วฝันคือเก่าอีก
ฝันคือเก่าอีกงวด
ฝันแบบเก่าอีกฝันมาแล้วบอกคือเก่าก็บ่ได้ปีนหมอนปีนหยังได้นอนธรรมดานี่เอ้าหยังคือฝันเห็นแต่บ่จริงสองรอบสามรอบแท้ว่าซั่น
ครับ
มาฝันดับบอกเด็กคือเก่าอีกห่วย
นอน
อืม
ก็เรียกก็หูเมื่อบัดนี้
นอนอยู่คืนเดียวแต่ว่าฝัน
ฝัน
นอนคืนเดียวฝันสองเทื่อฝันเห็นเด้าแต่มาหาหัวกลุ่มก็มาสิแกล้งก็ฝันเห็นเด้าอีก
สอง อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บอกเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่ล่ะครับ
ก็บอกตัวเก่านี่ติ
โอ้ ครับ
แต่ว่าหัวเจ้าของเอ้ากูเคยฝันซ้ำฝันสากแนวนี้ฝันเห็นก็คือเดียวไปฝันเห็นไปก็ได้มัน
ครับ
เจ้าของก็เดินบ้า เด้อเว้ากับแม่แม่บ้านบ้า
บะ
พอสิ ซื้อเรียกน้ำพญกิ่งบอกกันว่าซั่นศูนย์เก้าสี่สิไปซื้อลอตเตอรี่อยู่สิไปหาซื้อลอตเตอรี่เจ้าต้องสมัยว่า กับสองหานี่
ครับ บัดนี้ฝันว่าเมื่อบ้านเก่าได้ไปเฮ็ดหยังครับ อยู่ทางตาลสุมครับ
บ้านเก่าก็ คำว่าเมื่อบ้านเก่านั่นกับคำว่าเมื่อบ้านเก่ากับบ้านก็บ้านพ่อของคนตานสุมบ้านเก่า
โอ้ครับ ก็คือสิบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
บ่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 เกี่ยวกับบ้านเลขที่หรอก
ครับ เพราะว่าเพิ่นบอกแล้ว
คันแม่นบ้านเลขที่มันก็สองสามบ้านเลขที่
อืม สองสาม
สองสามบ้านเลขที่พ่อใหญ่ตัวตัว ตัวอยู่นั่นเฮือนอยู่นั่น้
โอ ครับ
ก็เมื่อพ่อจริงมันใกล้ๆกัน
ครับ เอาสองสามจดไว้นำนะครับ
อืม อืมสองสามนี่ล่ะ
บัดทีนี้เป็นหยังล่ะครับ เพิ่นจั่งตกศาลาตายล่ะครับ
ว่าเราสิเป็นโรคบูบโรคหยังสิวิ่งเวียนซั่นเนี่ยคิดว่า
สาเหตุนะครับ โอ้วูบ นั่งลงมาก็กลิ้ง
ของคนอ้วนเนาะอ้วนใส่อ้วนใหญ่เด้น้ำหนักเราร้อยกว่ากิโล
ครับ
เออนั่งก็สิตกศาลาศาลามันก็บ่ไอ้ประมาณป้ายคนนั่งนี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
อาจสิ
ไปเฮือนเจ้าของนี่เฮือนเจ้าของบ้านเลขที่แต่เก่าน่ะมันสองสาม
ครับ สองสาม ครับอา
อันเลขที่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเท่าคู่มือเนี่ยเพิ่นยังใส่อยู่สองสาม
ครับ จดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญนี่เพิ่นบอกแล้ว
ครับนี่ละเท่านี้ละ
แล้ว
เออพี่หน้าเบิ่งโลดตัวนี้แต่ว่าพ่อใหญ่สิไปซื้ออยู่
ครับ ครับ
เออสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จักสองสามใบอยู่
ครับ
คือขามันโศกให้ปีใหม่
ครับ คุณพ่อเสี่ยง
อืม
คุณพ่อเสี่ยงหมอลำต่อครับ เอฟ ซี เนาะนานๆที่จังฝันครับ งวดนี้ขอให้มาจะๆต้อนรับปีใหม่ครับพ่อเสี่ยงของเฮาครับ ขอบคุณครับพ่อเสี่ยงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อเสียงขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะ ตัวเลขของพ่อเสี่ยงครับ เอฟ ซี นี่ครับยังผิดแอดมินต้องเข้าจดเรียบร้อยแล้วครับนี่ บ้านเลขที่ สองสาม ครับ ส่วน ผู้ที่ตายไปแล้วเนาะครับเนาะมาบอก ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ ให้ตัดเลนครับ เลขสองตัวนี่เป็น สองห้า สองห้า ห้าสอง นำจักหน่อยเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับย่านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ